สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PageLaek วันนี้เราจะพาคุณไปยังเมืองน่าน ดินแดนที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาและสายหมอก ความงามของที่นี่ชวนให้หลงใหล แต่ในความเงียบสงบนั้นมีบางสิ่งที่รอคอยอยู่ในเงามืด ตำนานผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้ายแห่งดอยผีป่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าข้างกองไฟ แต่เป็นความจริงที่ชาวบ้านน่านยังหวาดกลัวมาจนถึงทุกวันนี้ จังหวัดน่านเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของล้านนา มีวัดเก่าแก่อย่างวัดพระธาตุแช่แห้ง มีสายน้ำน่านที่ไหลเย็นฉ่ำ และมียอดดอยสูงๆที่ปกคลุมด้วยป่าเขียวขจี แต่ถ้าคุณถามชาวบ้านที่นี่ถึงสถานที่ลึกลับ พวกเขาจะพูดถึงดอยผีป่า ในอำเภอสองแควด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา ดอยแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีนักเดินป่าคนไหนกล้าเหยียบย่ำเข้าไปโดยไม่มีเหตุผล เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา แต่เป็นที่อยู่ของวิญญาณร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่นจากคำสาปโบราณ คนน่านมีความเชื่อเรื่องผีและวิญญาณฝังลึกอยู่ในสายเลือด ไม่ว่าจะเป็นผีปู่ย่าที่เฝ้าบ้าน ผีกองกอยที่ซ่อนอยู่ในป่า หรือผีกระสือที่ลอยไปตามทุ่งนา ความเชื่อเหล่านี้มาจากชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ชาวบ้านจะตั้งศาลเล็กๆไว้ตามทางแยกหรือใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อเซ่นไหว้ แต่สำหรับดอยผีป่า ไม่มีศาล ไม่มีเครื่องเซ่น เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์จะเข้าไปยุ่งได้ ที่นี่เป็นอาณาจักรของผีเจ้าหลวงผาคำและกองทัพผีร้ายที่เขาควบคุมอยู่ ชื่อดอยผีป่าไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆ ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตที่นี่เคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณชื่อเวียงผี เมืองที่หายไปจากประวัติศาสตร์อย่างลึกลับ ไม่มีบันทึก ไม่มีซากปรักหักพังให้เห็น แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในอำเภอสองแควยืนยันว่าเมืองนี้มีอยู่จริง และมันจมสู่ความมืดเพราะคำสาปของเจ้าหลวงผาคำ ไม่ใช่แค่วิญญาณของเขาเท่านั้นที่ยังวนเวียนอยู่ แต่ยังมีผีร้ายที่ถูกเขาปลุกขึ้นมาจากขุมนรก ผีที่ไม่มีชื่อ ผีที่หิวโหย และผีที่พร้อมฉีกวิญญาณของคนที่หลงเข้าไปในป่าแห่งนี้ ความน่ากลัวของดอยผีป่าไม่ได้อยู่แค่ที่ตำนาน แต่ชาวบ้านมีคำเตือนที่สืบทอดกันมานาน ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากป่า เช่น เสียงคนเดิน เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่เสียงเด็กกรีดร้องในเวลากลางคืน อย่าตอบกลับเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นผีร้ายที่ล่อให้คุณเข้าไปในดงป่าแห่งความตายค่ะ ดอยผีป่าอยู่ในอำเภอสองแคว ห่างจากตัวเมืองน่านราว 40 กิโลเมตร ถ้าคุณขับรถไปตามถนนสาย 1081 คุณจะผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ แต่ถ้าถามถึงดอยผีป่า ชาวบ้านจะชี้ไปที่ป่าที่ยังรกทึบและบอกว่า อย่าไปดีกว่าถ้าไม่จำเป็น ดอยนี้ปกคลุมด้วยป่าสนสูงชะลูด บางต้นสูงเกือบ 30 เมตร รากของมันพันกันเหมือนใยแมงมุมที่พยายามดักอะไรบางอย่างไว้ใต้ดิน แสงแดดแทบไม่ส่องถึงพื้น แม้แต่ตอนกลางวัน ป่าก็ยังดูมืดครึ้มและมีกลิ่นอับชื้นที่เหมือนมีอะไรบางอย่างเน่าเปื่อยอยู่ในดิน เมื่อ 300 ปีที่แล้ว ดอยผีป่าเคยเป็นที่ตั้งของเวียงผี เมืองโบราณที่ถูกปกครองโดยเจ้าหลวงผาคำ เขาเป็นเจ้าเมืองที่โหดเหี้ยมและหลงใหลในพลังเหนือธรรมชาติ ชาวบ้านเล่าว่า เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ดวงตาคมกริบเหมือนเหยี่ยว และมีรอยสักลึกลับเต็มตัวที่เรืองแสงได้ในความมืด เขาไม่ได้แค่ปกครองด้วยกำลัง แต่ยังใช้เวทมนต์และพิธีกรรมที่ไม่มีใครกล้าถามถึง เจ้าหลวงผาคำสร้างหอคอยสูงบนยอดดอย หอคอยที่ทำจากไม้สนสีดำและหินที่ถูกขุดจากเหวลึกใต้ดอย ชาวบ้านเรียกมันว่า หอผี เพราะทุกคืนจะมีเสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากที่นั่น เขาใช้หอคอยนี้ทำพิธีบูชาวิญญาณร้ายที่เขาค้นพบในป่า วิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในขุมนรกใต้ดอยมานานนับพันปี เขาเชื่อว่าถ้าปลุกวิญญาณเหล่านี้ได้ เขาจะมีกองทัพผีร้ายที่ไม่มีวันตายคอยรับใช้ เขาสั่งให้ชาวบ้านนำเด็กสาวบริสุทธิ์มาถวายเป็นเครื่องสังเวยทุกคืนวันเพ็ญ เด็กสาวเหล่านั้นจะถูกมัดไว้บนหอคอย ท่ามกลางเสียงร้องไห้ที่ดังก้องไปทั่วหุบเขา ก่อนที่ร่างของพวกเธอจะหายไปในความมืด แต่พิธีกรรมของเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น ชาวบ้านเล่าว่า เจ้าหลวงผาคำฆ่าคนเป็นร้อยเพื่อเอาเลือดไปรดที่ฐานหอคอย เขาเชื่อว่านี่จะทำให้วิญญาณร้ายแข็งแกร่งขึ้น ผีร้ายเหล่านี้ไม่มีรูปร่างแน่นอน บางตัวมีร่างเป็นเงาดำสูงใหญ่ มีกรงเล็บยาวเหมือนตะขอ บางตัวเป็นเพียงหมอกสีเทาที่ลอยไปมา แต่มีตาแดงก่ำจ้องมอง บางตัวมีร่างเป็นเงาดำสูงใหญ่ มีกรงเล็บ บางตัวเลื้อยเหมือนงูแต่มีใบหน้าคนที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านที่แอบเห็นพิธีนี้เล่าว่า คืนที่เจ้าหลวงผาคำปลุกผีร้ายสำเร็จ ป่าทั้งดอยสั่นสะเทือนและมีเสียงกรีดร้องดังลั่นจากใต้ดิน เหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามดิ้นขึ้นมา ความโหดร้ายของเจ้าหลวงผาคำและกองทัพผีร้ายทำให้ชาวบ้านทนไม่ไหว วันหนึ่ง หลังจากเขาสั่งให้ลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านถูกสังเวย ชาวบ้านรวมตัวกันในคืนที่มืดที่สุดของปี พวกเขาถือคบเพลิงและอาวุธบุกขึ้นดอย เสียงตะโกนโกรธแค้นผสมกับเสียงร้องของผีร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมา พวกเขาเผาหอผีจนวอดวาย และลากเจ้าหลวงผาคำลงมาจากยอดดอย ชาวบ้านตัดสินใจฝังเขาทั้งเป็นใต้ต้นสนใหญ่ที่สุดในป่า เพื่อให้เขาต้องทนทุกข์อยู่ในความมืดตลอดกาล ก่อนที่โลงดินจะปิดทับ เจ้าหลวงผาคำตะโกนสาปแช่งด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและเย็นเยือก เขาบอกว่า วิญญาณของข้าจะไม่จากไป และกองทัพผีร้ายจะตามล่าพวกเจ้าทุกคนจนกว่าจะไม่มีลมหายใจเหลืออยู่ในน่าน เมื่อดินกลบโลงของเขาจนมิด เสียงหัวเราะของเขายังดังลอยออกมาจากใต้พื้นดิน ผสมกับเสียงกรีดร้องของผีร้ายที่เหมือนจะขานรับคำสาปนั้น และตั้งแต่นั้นมา ดอยผีป่าก็กลายเป็นที่ต้องห้ามของชาวน่าน หลังจากเจ้าหลวงผาคำถูกฝังทั้งเป็น ดอยผีป่าก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ชาวบ้านในอำเภอสองแควเล่าว่า คืนที่เขาตาย ป่าทั้งดอยเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือจิ้งหรีด แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน ความน่ากลัวก็เริ่มต้นขึ้น และมันยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราได้รวบรวมคำบอกเล่าจากชาวบ้านหลายคนที่เจอเรื่องประหลาดบนดอยผีป่า และทุกเรื่องที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ คือสิ่งที่ทำให้คนที่นี่ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อดอยนี้ตอนดึกๆ เรื่องแรกมาจากปู่จันทร์ ชายชราวัย 80 ปี ที่เคยเป็นนักล่าสัตว์ในอำเภอสองแคว ปู่จันเล่าว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เขาเคยเข้าไปเก็บเห็ดในดอยผีป่ากับลูกชายตอนเย็น พวกเขาเดินเข้าไปไม่ลึกมาก แต่เริ่มรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน ปู่จันบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามหลัง เหมือนฝีเท้าที่เหยียบใบไม้แห้ง แต่เมื่อหันไปดูกลับไม่มีอะไร เขาคิดว่าเป็นจินตนาการ จนกระทั่งเขาเห็นลูกชายของเขายืนนิ่งเหมือนถูกสะกด ปู่จันเรียกชื่อลูกชาย แต่ลูกชายไม่ตอบ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ใต้ต้นสน มันใส่ชุดโบราณสีแดงเข้ม มือถือคบไฟที่ลุกเป็นสีแดงเลือด ดวงตาของมันจ้องมาที่ปู่จันราวกับจะดูดวิญญาณ ปู่จันตกใจจนล้มลง เขาร้องตะโกนให้ลูกชายวิ่ง แต่ลูกชายกลับยืนนิ่งและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของตัวเองว่า ข้าจะกลับมา ข้าจะพาพวกมันกลับมา ปู่จันคว้าตัวลูกชายแล้วลากออกจากป่าแทบไม่ทัน พอถึงบ้านลูกชายถึงได้สติ แต่บอกว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบในหัวตลอดทางว่า ตามข้ามา ตามข้ามาที่นี่ หลังจากวันนั้น ปู่จันไม่เคยกลับเข้าไปในดอยผีป่าอีกเลย และลูกชายของเขาก็ฝันร้ายถึงเงาดำนั้นทุกคืนจนต้องย้ายไปอยู่อำเภออื่น เรื่องที่สองมาจากยายคำ หญิงชราที่เคยอาศัยอยู่ใกล้เชิงดอยผีป่าเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ยายคำเล่าว่า คืนหนึ่งตอนเธอนอนอยู่ในบ้าน เธอได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูดัง เธอคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านมาเรียก แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นเงาดำๆหลายตัวยืนล้อมบ้านของเธอ เงาเหล่านั้นไม่ใช่คน บางตัวสูงจนหัวชนหลังคา บางตัวเลื้อยไปมาบนพื้นเหมือนงู แต่มีใบหน้าคนที่บิดเบี้ยว เธอได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า ปล่อยข้าออกมา ปล่อยข้าออกมา มันดังซ้ำๆจนยายคำต้องจุดธูปอธิษฐานขอขมา และนั่งสวดมนต์ทั้งคืน พอเช้ามา เงาเหล่านั้นหายไป แต่ที่หน้าบ้านของเธอมีรอยขูดขีดเต็มไปหมดเหมือนถูกกรงเล็บข่วน ยายคำเชื่อว่านั่นคือกองทัพผีร้ายที่เจ้าหลวงผาคำปลุกขึ้นมา เธอบอกว่าผีเหล่านี้ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่หิวโหยและโกรธแค้น มันออกมาจากป่าในคืนที่มืดมิดเพื่อตามหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ และถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตูตอนดึก อย่าเปิดเด็ดขาด เพราะมันอาจไม่ใช่คนที่ยืนอยู่นอกบ้าน เรื่องที่ 3 เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ดอยผีป่ากลายเป็นที่หวาดกลัวไปทั่วอำเภอ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีกลุ่มวัยรุ่นจากตัวเมืองน่าน 5 คน ไม่เชื่อเรื่องผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้าย พวกเขาขับรถกระบะขึ้นไปตั้งแคมป์บนดอยผีป่าในคืนวันเสาร์ เพื่อพิสูจน์ว่าตำนานนี้เป็นแค่เรื่องแต่ง พวกเขาดื่มเหล้า ตะโกนท้าทายผีเจ้าหลวงให้ออกมา และจุดไฟกองใหญ่เพื่อขับไล่ความกลัว คืนนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นจากยอดดอย ตามด้วยเสียงหัวเราะแหบๆที่ดังก้องไปทั่วหุบเขา เสียงนั้นไม่ใช่แค่ของคนคนเดียว แต่เหมือนมีอะไรหลายสิบอย่างหัวเราะพร้อมกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านและตำรวจขึ้นไปตรวจสอบ พวกเขาพบว่ารถกระบะของวัยรุ่นถูกทุบจนเละเหมือนถูกอะไรหนักๆกระแทก เต็นท์ฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆ และมีรอยกรงเล็บยาวเกือบคืบขูดอยู่เต็มพื้น ที่น่าสะพรึงกว่านั้น วัยรุ่นทั้ง 5 คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงกล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งหล่นอยู่ ภาพสุดท้ายในกล้อง คือเงาดำสูงใหญ่ถือคบไฟสีแดง ยืนอยู่ท่ามกลางหมอก และรอบๆมันมีเงาดำๆเล็กๆอีกหลายตัว ล้อมวงเหมือนกำลังรอคำสั่ง มีตำรวจคนหนึ่งบอกว่าเขารู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูกตอนเห็นภาพนั้น และได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาในอากาศ แม้จะไม่มีศพให้เห็นก็ตาม ชาวบ้านเชื่อว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นถูกผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้ายลากลงไปใต้ดอย ที่ที่ไม่มีใครกล้าตามไปดู บางคนบอกว่าพวกเขายังไม่ตาย แต่ถูกจองจำอยู่ในโลกของผี เพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กองทัพผีร้ายตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนดอยผีป่าอีกเลย และชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆบ่อยขึ้น เสียงเคาะประตู เสียงหัวเราะ และบางครั้งเสียงกรีดร้องที่เหมือนมาจากใต้ดิน ถึงจุดนี้คุณคงรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่ซึมออกมาจากเรื่องราวของผีเจ้าหลวงผาคำและกองทัพผีร้ายแล้วใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่คำบอกเล่าจากปู่จัน ยายคำ หรือเหตุการณ์ของวัยรุ่นที่หายตัวไป มันยังมีอะไรที่ลึกซึ้งและน่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ ตำนานนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าของคนในอำเภอสองแควเท่านั้น แต่เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องผีแบบไทยๆ ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของเรา มาดูกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้ผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้ายน่ากลัวขนาดนี้ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับผีแบบอื่นๆที่คุณอาจเคยได้ยินมาก่อน ก่อนอื่นเรามาพูดถึงผีเจ้าหลวงผาคำกันก่อนนะคะ ในความเชื่อแบบไทย โดยเฉพาะทางล้านนา ผีเจ้าหลวงไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันคือวิญญาณของเจ้านายหรือผู้มีอำนาจที่ตายไปแล้ว แต่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะยังมีความผูกพันหรือความแค้นฝังลึกอยู่ เจ้าหลวงผาคำในเรื่องนี้ไม่ได้ตายแบบสงบ เขาถูกฝังทั้งเป็นพร้อมคำสาปที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความตายแบบนี้ในความเชื่อของไทยเรียกกันว่า ผีตายโหง ผีที่ตายแบบไม่ธรรมชาติ ตายด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน วิญญาณแบบนี้จะมีพลังมาก และมักจะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ผีเจ้าหลวงผาคำน่ากลัวยิ่งขึ้นคือ เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขามีกองทัพผีร้ายที่เขาปลุกขึ้นมาจากพิธีกรรมนองเลือด ผีร้ายเหล่านี้ในความเชื่อของไทยอาจจะคล้ายกับผีกองกอยหรือผีปอบ แต่มีความแตกต่างที่ทำให้มันน่าสะพรึงกลัวกว่า ผีกองกอยเป็นผีป่าที่ชอบล่อลวงคนให้หลงเข้าไปในดงลึก ส่วนผีปอบจะเข้าสิงร่างคนเพื่อกินตับไต แต่ผีร้ายของเจ้าหลวงผาคำไม่มีขอบเขตแบบนั้น มันถูกสร้างขึ้นจากพิธีกรรมต้องห้าม เป็นวิญญาณที่ถูกจองจำในขุมนรกใต้ดอยผีป่ามานานนับพันปี และเมื่อถูกปลุกขึ้นมา มันกลายเป็นเครื่องมือแห่งความตายที่หิวโหยและโหดร้ายเกินกว่าผีทั่วไป ลองนึกภาพตามนะคะ ผีร้ายเหล่านี้บางตัวสูงใหญ่จนเกือบชนยอดไม้ ร่างของมันเป็นเงาดำที่เหมือนหมอกควัน มีกรงเล็บยาวเหมือนตะขอที่พร้อมฉีกเนื้อคนเป็นเสี่ยงๆ บางตัวเลื้อยไปมาบนพื้นเหมือนงู แต่มีใบหน้าคนที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาแดงก่ำเหมือนเลือด และบางครั้งมันก็ส่งเสียงกรีดร้องที่เหมือนเด็กถูกทรมาน ชาวบ้านเล่าว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงแบบนี้มาจากป่า อย่าคิดว่าเป็นคนเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นผีร้ายที่เลียนแบบเสียงมนุษย์เพื่อล่อให้คุณเข้าไปใกล้ ในความเชื่อแบบไทย ผีที่เกิดจากพิธีกรรมมักจะมีพลังมากกว่าผีธรรมชาติ เพราะมันถูกควบคุมด้วยคำสาปหรือเวทมนต์ เจ้าหลวงผาคำใช้เลือดของเด็กสาวและคนที่เขาฆ่าเพื่อปลุกกองทัพผีร้ายนี้ขึ้นมา และเมื่อเขาถูกฝังทั้งเป็น คำสาปของเขาก็กลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ผีเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไป ชาวบ้านบางคนเชื่อกันว่า ผีร้ายไม่ได้แค่อยู่บนดอยผีป่าเท่านั้น แต่บางคืนมันจะลอยออกมาจากป่า ตามลำห้วยหรือทางแยก เพื่อหาคนที่หลงเข้าไปในเขตของมัน ถ้าคุณได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาในลม แม้จะไม่มีศพอยู่ใกล้ๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ผีร้ายกำลังมา แล้วตำนานนี้เกี่ยวข้องอะไรกับผีไทยแบบอื่นๆ ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องผีกระสือหรือผีตาโขน คุณอาจเห็นความคล้ายคลึงบางอย่าง ผีกระสือเป็นผีที่ลอยไปตามทุ่งนาด้วยแสงเรืองๆ และชอบกินของโสโครก ส่วนผีตาโขนในความเชื่อล้านนาเป็นวิญญาณที่ถูกปลุกในงานประเพณี แต่ผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้ายของดอยผีป่า มีความน่ากลัวที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ผีที่แค่หลอกหลอนหรือกินของเน่า แต่เป็นผีที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าและล้างแค้น มันมีเป้าหมายชัดเจน ทำตามคำสาปของเจ้าหลวงผาคำที่ต้องการให้ทุกคนในน่านจ่ายค่าตอบแทนสำหรับการตายของเขา มีนักวิชาการบางคนเคยพยายามอธิบายว่า ตำนานนี้อาจมาจากเหตุการณ์จริงในอดีต เช่น การกบฏของชาวบ้านต่อเจ้าเมืองที่โหดร้าย หรือภัยพิบัติที่ทำให้เมืองโบราณอย่างเวียงผีหายสาบสูญ แต่สำหรับชาวบ้านในอำเภอสองแคว สิ่งที่เกิดขึ้นบนดอยผีป่าไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ มันคือความจริงที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณอาจสงสัยว่า ทำไมผีเจ้าหลวงและผีร้ายถึงยังวนเวียนอยู่นานขนาดนี้ คำตอบอาจอยู่ในคำสาปของเขา คำสาปที่ผูกวิญญาณของเขาและกองทัพผีร้ายไว้กับดอยผีป่า ไม่มีวันหลุดพ้นจนกว่าจะไม่มีมนุษย์คนไหนเหลืออยู่ในดินแดนแห่งนี้ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าผีร้ายเหล่านี้ไม่ได้แค่ฆ่าคน แต่ยังสามารถล่อวิญญาณของเหยื่อให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพได้ ถ้าคุณจำเรื่องวัยรุ่น5คนที่หายไปได้ พวกเขาไม่ได้แค่ตาย แต่บางคนบอกว่าวิญญาณของวัยรุ่นเหล่านั้นถูกผีเจ้าหลวงจองจำ กลายเป็นผีร้ายตัวใหม่ที่ต้องรับใช้เขาตลอดไป ลองนึกภาพตามนะคะ เพื่อนของคุณที่เคยหัวเราะด้วยกัน กลายเป็นเงาดำที่มีตาแดงก่ำ กรงเล็บยาว และกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันตามล่าคุณด้วยใบหน้าที่คุณเคยรู้จัก น่ากลัวแค่ไหนล่ะคะ แต่ในแง่ของความเชื่อไทย ความน่ากลัวของผีไม่ได้อยู่แค่ที่รูปลักษณ์ แต่มาจากความรู้สึกที่มันทิ้งไว้ ความเย็นเยือกที่ซึมเข้าไปในกระดูก ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องจากมุมมืด และกลิ่นเน่าเปื่อยที่ติดจมูกแม้จะไม่มีอะไรให้เห็น ผีเจ้าหลวงและกองทัพผีร้ายแห่งดอยผีป่ามีครบทุกอย่างแบบนี้ และนั่นคือเหตุผลที่ชาวบ้านถึงกลัวมันมากกว่าโลกผีไหนๆ มาถึงจุดนี้แล้ว พวกเราเชื่อว่าคุณคงรู้สึกถึงเงามืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้ๆตัวคุณบ้างแล้วใช่ไหมคะ ตำนานผีเจ้าหลวงผาคำและกองทัพผีร้ายแห่งดอยผีป่า ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แต่มันคือคำเตือนที่ชาวบ้านในจังหวัดน่านส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดอยผีป่าไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะไปเดินเที่ยวเล่นหรือถ่ายรูปสวยๆ มันคือดินแดนต้องห้ามที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความหิวโหยของวิญญาณที่ไม่มีวันสงบ ถ้าคุณอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง สถานที่นี้มีอยู่จริงในอำเภอสองแควจังหวัดน่าน คุณสามารถขับรถไปตามถนนสาย 1081 จากตัวเมืองน่านไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 40 กิโลเมตร ผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ จนถึงจุดที่ชาวบ้านจะชี้ไปยังป่าที่ยังคงรกทึบ และบอกว่า นั่นแหละ ดอยผีป่า แต่ก่อนที่คุณจะไป พวกเรามีคำแนะนำจากปู่จันและยายคำมาฝากด้วย ถ้าคุณขึ้นไปบนดอย อย่านำอะไรกลับมาด้วยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ใบไม้ หรือแม้แต่เศษดิน เพราะมันอาจเป็นสิ่งที่ผูกคุณไว้กับผีเจ้าหลวง และถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อคุณจากในป่า อย่าตอบกลับ ไม่ว่ามันจะเป็นเสียงของคนที่คุณรู้จักหรือไม่ก็ตาม เพราะนั่นอาจเป็นผีร้ายที่กำลังล่อคุณให้เข้าไปในดงป่าแห่งความตาย และถ้าคุณกล้าพอ ลองไปยืนที่เชิงดอยผีป่าตอนเที่ยงคืน ในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ดูสิคะ ชาวบ้านบอกกันว่า บางครั้งคุณอาจเห็นแสงแดงลอยไปมาบนยอดดอย หรือได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆ ดังก้องไปทั่วหุบเขา คุณอาจรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่าน แม้ว่าต้นไม้รอบตัวจะนิ่งสนิท และถ้าคุณโชคร้ายจริงๆ คุณอาจเจอเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ท่ามกลางหมอก มือถือคบไฟสีแดงเลือด จ้องคุณด้วยตาที่แดงก่ำเหมือนจะดูดวิญญาณ และรอบๆมันกองทัพผีร้ายที่พร้อมจะฉีกคุณเป็นเสี่ยงๆ สุดท้ายนี้ พวกเราอยากฝากคำถามไว้ให้พวกคุณคิดเล่นๆคืนนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตูดัง หรือได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาในอากาศ คุณจะกล้าเปิดประตูดูไหม หรือคุณจะนั่งนิ่งๆ แล้วหวังว่ามันจะไม่ใช่ผีเจ้าหลวงผาคำและกองทัพผีร้าย ที่ตามคุณกลับมาจากดอยผีป่า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ หากมีใครเคยไปเยือนดอยผีป่าแห่งเมืองสองแควมาแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังด้วยนะคะ และหากทุกท่านถูกใจหรือชื่นชอบการฟังเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกด like กด share เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ส่วนค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดี และอย่าลืมมองใต้เตียงกันก่อนนอนด้วยนะคะ